บาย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  ครับผมแล้ววันนี้จะพามายาม เอบังลั่นเอียนครับผม ครับผมใส่ไว้กลางหน้านะครับผม เห็นไหมครับนะครับบังลั่นนะครับ อันเดียวครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อไอ้ ปลานิ่นต้มนะครับ ปลานิ่นน้อยตัวซ้ำสองนิ้วสามนิ้วนะครับ เอามาต้มต้มซื่อๆนะครับต้มสุกๆครับผม ไปลุ้นครับว่ามีโตบ่ครับ แต่ว่าเหยื่ออันนี้ ผมใส่บ่เคยพลาดนะครับผม ลุ้นมั้งครับ โอ้มีโตครับ นะครับสันเบิ่งแล้วมีโตแน่นอนครับผม ดูนะครับตัวน้อยตัวใหญ่ครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อปลานิ่นน้อยครับต้มครับพอดีปลานิ่นมันน็อกน้ำอยู่หนองสาครับมันตายก็เลยเอามาต้มครับผม รู้นะครับว่าได้มีโตบ่ครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ครับแต่มีโตมีโตแน่นอนครับผม นะครับผม อ่านได้การครับผมได้สองตัว โอเคนะครับผมใครจะเอาไปใช้กับบริหวงครับผมวิชาครับผม เหยื่อปลานิ่นต้มครับผมสุดยอดอยู่ตัวนี้แหละครับผม โอเคครับ